พูดถึงอัลบั้มใหม่
ค่ะ
ครับ
ของก๊อฟหน่อย
ก็อัลบั้มเดี่ยวของกอล์ฟจริงๆซิงเกิลที่สามหลังจาก I Can't Breathe นะครับจะปล่อยช่วงธันวาแต่พอดีเกิดสถานการณ์น้ำท่วมอะไรอย่างงี้ก็เลยหยุดไว้ก่อนแล้วก็แล้วก็ไปปล่อยมกราพร้อมอัลบั้มเลยตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วครับ
เป็นอัลบั้มเดี่ยว
อัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกครับ
ค่ะแล้วถ้าหลังจากอัลบั้มเดี่ยวเสร็จจะเป็นคู่เลยไหมคะ
เอ่อน่าน่าจะสักพักครับน่าจะ ประมาณกลางๆหรือปลายปลายปีครับอืม
ถึงจะกลับมาทำคู่กันอีกอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ครับ เพราะก๊อฟก็มีโปรเจกต์ว่าก๊อฟอยากทำแบบเป็นเบื้องหลังด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยครับอืม
เห็นเห็นน้องไม้บอกว่าจะแตกต่างจากเมื่อก่อนใช่ปะไอ้ที่กลับมากลับกลับมาทำคู่กันเนี่ยใช่
อันไหนครับคู่อะครับ อืมมันก็ถ้ากลับมาทำคู่กันมันก็ต้องมีอะไรที่ใหม่ๆอยู่แล้วไม่คงไม่ทำเหมือนเดิมอะครับอืมเพราะ
แนวเพลงสไตล์
ใช่เพราะแนวเพลงทุกครั้งที่เราทำเราก็อยากให้มันใหม่อยู่เสมออะไรเงี้ยครับอย่างอัลบั้มเดี่ยวของก๊อฟนี่ก็จะค่อนข้างใหม่มากจะมีแนว dubstep
อืม
เป็น dubstep ที่แบบ ตอนนี้แบบก๊อฟเดินไปถามใครยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่เป็นในกลุ่มกลุ่มที่แบบไม่กว้างมากแต่คือก๊อฟพยายามเปิดให้ให้คนฟังอะไรมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้บ้านเราจะมีที่หลักๆที่ใน mainstream คือจะมีแค่ป๊อปกับร็อกที่ค่อนข้างฮิตมากอะไรเงี้ยก๊อฟก็คิดว่าน่าจะมีแนวอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเข้ามาในบ้านเราบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้อเมริกาก็เบนไปทาง
อืม
house ไปอิเล็กทรอนิกส์เยอะมากครับคือก๊อฟชอบทางนี้อยู่แล้ว
ว่าแฟนๆจะชอบ
ก็ไม่รู้ว่าว่าจะชอบหรือเปล่าเอ่อไม่อยากให้ใครตัดสินนะอยากให้ลองฟังดูก่อนอะไรเงี้ยก็ว่ารอรอ
อันนี้ไหม
เอ็ม วี เพลงที่สามดีกว่าเพราะมันค่อนข้างตืดเหมือนกันครับ
เหมือนกับว่านำเสนอแนวแปลกใหม่มาให้คน
ใช่ใช่ก็ก็ด้วยครับแล้วคือเอ่ออัลบั้มนี้เราทำดนตรีเองอะไรอย่างงี้ด้วยครับเป็น Executive Producer ด้วยครับก็ก็เต็มที่กับ sound ดนตรีอยู่แล้วครับ
แสดงว่าก็คือเป็นการพัฒนาตัวเราไปเรื่อย
ก็ช่วงนี้ก็เรียน เอส เอ อี อยู่ครับ
ๆค่ะ
ทำทำเพลงทำอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะก็เดี๋ยวพี่ถามนิดนึงล่าสุดมีคนเห็นเราไปเดินกับสาวคนหนึ่งที่ไม่ใช่น้องดิวแวมไพร์
อืม
Twilight
อ่า
อ๋อ Vampire Twilight ไปกับพี่เกียวแฟนพี่แซนแล้วก็ไปกับพี่แซนด้วย
อืม
อืมพอดีพี่แซนวันนั้นเขามีบัตรอะไรไม่รู้ของเขาที่แบบรอบ press ที่
ค่ะ
เอ่อ Twilight มันเข้าก่อนก็เลยแบบชวนเขาไปดูครับก็เลยเอองั้นขอใบหนึ่งแล้วกันแล้วก็ไปดูด้วยกันอะไรเงี้ย
เคลียร์ชัดเจนว่ายังไง
เจนพี่เกียวครับกับพี่แซนครับพี่แซนพี่ชายของกับเองครับอืม
กับดิวล่ะคะตอนนี้
ก็ก็เรื่อยๆครับคือช่วงนี้ก็ยุ่งๆกับอัลบั้มอย่างที่บอกแล้วก็ล่าสุดก็ว่าไป ไปกับพวกพี่บีอะไรเงี้ยมาครับพี่บีพีรพัฒน์อะไรเงี้ยครับ
ว่าห่างๆกันแล้วด้วยอะไรอย่างนี้
อืม ก็ ก็ปกติครับ <laughs> ครับ
ห่าง
ความสัมพันธ์
อืม
ห่างกัน
ตอนนี้เราถือว่ายังคบกันอยู่หรือว่าแบบลดระดับความสัมพันธ์ดีคะ
เอ่อก็ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆยังไงอะแล้ว
<laughs> เรื่อยๆแบบเรื่อยหัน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 เรื่อยๆครับ <laughs> ไม่ใช่
เออ
ฮะ
เห็นเขาอพยพอยู่
เฮ้ย
เขากลับมาหรือยังอะคะ
อะไรนะครับ
เห็นล่าสุดเขาอพยพอยู่สิงห์บุรีตอนนี้เขามากลับมาหรือยังอะ
น่าจะกลับมาแล้วครับอืม
แสดงว่าไม่ได้คุยกันเลยระยะหลัง
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ทำงานด้วยอะไรเงี้ยอืม
ถือว่าความสัมพันธ์นี้มันเรียกว่าแฟนไม่เต็มปากแล้วไหมคะ
อืม ไว้เดี๋ยวรู้แล้วบอกแล้วกันนะ
มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างระหว่างเราสองคนอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ยชื่อเหมือนเพลงเลยพี่
แรง
<laughs> แรงก็ไม่มีอะไรครับก็ปกติของ
อ่ะ
ความรักทั่วไปครับอืมเดี๋ยวไม่มีอะไรชัดเจนนะเดี๋ยวมาบอกแล้วกันครับอืมก็ทำตอนนี้ก็ทำงานอยู่เรื่อยๆ
เกี่ยวกับเรื่องกันเพราะงานหรือว่าเพราะอย่างอื่นนะคะ
เรื่องงานเรื่อง
อืมเพราะเพราะงานด้วยแล้วก็ แล้วก็เอ่อหลังจากที่เขาไปสิงห์บุรีช่วงนั้นนะแล้วก็ก็ทำละครเวทีมาเรื่อยๆแล้วพอเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นอืม
ล่าสุดคุยกันเมื่อไหร่เอ่ย
ครับ
ล่าสุดคุยกันเมื่อไหร่ คุยกันล่าสุดเมื่อไหร่
คุยกันเมื่อไหร่เหรอก็ก็คุยในคุยในไลน์ไลน์นะครับจำไม่ได้แล้วล่าสุดเมื่อไหร่ในไลน์
เกี่ยวกับคุณแม่ด้วยหรือเปล่าคะถึงทำให้ห่าง
อืมแม่ก็คุณแม่อยู่บ้านครับ
คุณแม่ว่าไงบ้างคะคุณแม่ว่าไง
<laughs> ไม่ ไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ครับอืม